ตอนนี้นะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ข้างหน้าเรานี่ต้องบอกว่าเป็นงานระดับฝีมือศิลปินกันเลยทีเดียว สวัสดีพี่แดงค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักค่ะ ต้องบอกว่าเป็นศิลปินจริงๆ แต่เป็นศิลปินที่ทำงานเครื่องแก้ววิทยาศาสตร์ เชียงใหม่กลาสนะคะ พี่แดงขออนุญาตช่วยแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะเผื่อแฟนของ The Farmer จะได้รู้จักพี่แดงกันค่ะ
ผมชื่ออลังการวัฒนวิจารณ์ครับ
ครับโอเค
หรือเขาเรียกว่าลุงแดงครับผม
แต่ลุงแดงกำลังทำโชว์อะไรให้เราดูอยู่คะเนี่ย
อันนี้กำลังชงไซฟอนนะครับ อันนี้ไซฟอนนะครับ
โอ้โห เราอาจจะเคยเห็นวิธีการชงในหลายๆรูปแบบไซฟอนเป็นอีกหนึ่งแบบนะคะแต่ว่ามันพิเศษตรงที่
ใช่ครับ ผมมีตัวสไปรัลช่วยความร้อนไม่ให้ขึ้นทะลุถึง100อุณหภูมิในการชงกาแฟควรจะอยู่ที่
ต้องมี
94 95 เนาะ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นการลดอุณหภูมิให้ลงมาครับ
ด้วยความเข้าใจหลักวิทยาศาสตร์ของพี่แดงก็เลยออกแบบให้มีสไปรัลแล้วก็เวลาดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นไปใช่ไหมคะพี่แดง
ครับ ใช่ครับ
มันก็จะไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยไปแตะ100
ใช่ครับ
อยู่ที่รักษาระดับ 94
ครับ
แล้วรสชาติกาแฟจะเป็นยังไงพี่แดง
อยู่ที่คนชอบแล้วเนาะ อันนี้ทำเพราะความชอบ
ค่ะ
เมื่อก่อนไม่มีใครชอบครับ คุณทำอะไร
ค่ะ ตอนมีข้อหนึ่งที่สงสัยค่ะจากที่พี่แดงเชียงใหม่แก๊สเราทำเรื่องอะไรคะ
เครื่องมือวิจัยครับ
ค่ะแล้วเราได้เข้ามาสนับสนุนกับการพัฒนามาเป็นเครื่อง เรียกว่าสกัดกาแฟใช่ไหมคะพี่แดง
เครื่องกาแฟตัวนี้ มันมีมานานมากแล้วครับที่ผมทำเมื่อ20 กว่าปีแล้วครับ
ค่ะ
แต่เพิ่งมา รู้จักกันสัก 2-3 ปี ครับผม
เราพี่แดงมาอยู่ในวงการกาแฟแล้วได้มาเป็นส่วนหนึ่งของการทำเครื่องไม้เครื่องมือรู้สึกยังไงกับวงการกาแฟไทยณปัจจุบันบ้างคะพี่แดงมีโอกาสมีการเติบโตหรือว่าดูแล้วมันน่าจะต้องมีของ
มากฮะเดี๋ยวนี้เยอะเนาะเยอะเยอะเยอะเลยเพียงแต่ว่าเราก็อาจจะเป็นแปลกๆใหม่ๆหน่อยฮะ
เยอะเลยใช่ไหมคะ ว้าว พี่แดงก็เป็นคนชอบดื่มกาแฟด้วยไหมคะ
ชอบครับ
ชอบมากเลยใช่ไหมไม่งั้นไม่ออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ฮะ คือที่ชอบคือชอบเป็นกาแฟที่ไม่ผสมนมไม่ผสมน้ำตาล
ค่ะ
กินแบบเพียวๆ
โอ้นอกจากจะมีแบบที่เป็นไซฟอนแบบนี้แล้วพี่แดง มีแบบไหนที่ออกมาอีกบ้างคะ
มี อีกหลายรูปแบบอยู่ที่ร้านครับ
อ๋อ
มันจะมี auto drip
ค่ะ
drip ร้อนน็อกเย็น
ว้า
มีแบบ
ว
เยอะแบบเยอะเลยครับ มีหลายแบบครับ
โอ้โฮ
ที่ร้านบาร์ไฟ
อา
ChiangmaiGlassBlowing หรือ Long Time Farm Stay มันที่เปิดอยู่ตอนนี้นะให้ลูกๆเปิด
โอเค โอ้โฮ
ให้ลูกๆเปิด
ใครอยากจะได้ลองชิม เรียกว่าวิธีการดื่มกาแฟด้วยเครื่องมือต่างๆ ที่พี่แดงออกแบบมานะคะเราตามไปลองชิมกันได้ แต่ดริปเนี่ยพี่เก๋เคยได้ลองชิมแล้วเจ๋งมากๆเลยค่ะ ว้าว เราจะได้
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ชิมไซฟอนฝีมือของพี่แดงค่ะ ต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่มีองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์มากๆนะคะ ต้องบอกว่ากาแฟเนี่ยจะต้องมีเรื่องของความเข้าใจเรื่องวิทยาศาสตร์เยอะจริงๆเลยพี่แดง
มีส่วนหามีส่วนเหมือนกันครับ
ส่วนสำคัญเลยนะคะ เพราะว่าจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันต้องเข้าใจทั้งเรื่อง
ใช่
ratio เรื่องความร้อนอุณหภูมิ
ครับ ครับปริมาณต่างๆ
ต่างๆนะคะ
ความร้อนอะไรต่ออะไรพวกนี้ครับ
โอเคค่ะตอนนี้ต้องชิมแล้วค่ะว่า
ได้เลย
ฝีมือนะคะ วันนี้เป็นเกียรติมากๆเลยค่ะ The Farmer ของเราพี่เก๋ได้รับ
ครับผม
โอกาสได้ดื่มกาแฟที่พี่แดงนะคะ ใช้เครื่องมือสุดเจ๋งนะคะ ฝีมือคนไทยนะคะ เป่าแก้วออกมาได้ขนาดนี้ไม่น่าเชื่อเลย
เดี๋ยวลองคั่วอ่อนก่อนเนาะ
ได้เลยค่ะ
ฮะ
แล้วกาแฟนี้นะคะก็มาจากกาแฟ
กาแฟลุง
พี่โคงนะคะ Uncle Coffee ค่ะ
กาแฟลุง
ต้องบอกว่ากาแฟดีแล้วมามีเครื่องมือดีๆด้วย
อันนี้คั่วอ่อนค่ะ
อันนี้ที่อยู่ในมือพี่เก๋นะคะ เป็นคั่วอ่อนนะ ไปดูหน้า
นี่คั่วกลาง
ทำไม มันละมุนขนาดนี้คะ
ขอบคุณมากที่ชอบ <laughs> อันนี้จะเข้มกว่านะครับ
ดีมากเลยค่ะ
อันนี้จะบางๆ
อันนี้คั่วอ่อนนะคะ ตอนนี้เราจะชิมคั่วกลางใช่ไหมคะ
คั่วกลางครับ
ปกติจะเป็นคนชอบออกฟรุตตี้เปรี้ยวๆหน่อยเมื่อกี้ได้ไปแล้ว
อ๋อ คั่วอ่อน อันนี้จะเข้มข้นนิดนึง ตัวนี้
คือ
ผมจะเอาไว้ผสมกับแอลกอฮอล์ที่เราจะกลั่น
อ๋อ
เหมือน Irish coffee
โอ้โฮ
ประมาณนั้นแต่แล้วเติมครีม
แต่ตอนเนี้ยมันดึง
ฮะ
texture ออกมาดีมากเลยอะพี่แดงมัน
ครับผม
รสอะไรต่างๆมันครบมากเลย
ไม่กาแฟมีส่วนด้วยครับ
โอ้กาแฟ
กาแฟฮะกาแฟมีส่วน
ให้เครดิตค่ะ
<laughs> กาแฟมีส่วน
UNCLE Coffee เขาดีจริงเพราะว่าเขาปราณีตตั้งแต่สวนที่ปลูกเลยนะคะเลยได้กาแฟมาเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อกี้มีคนกระซิบบอกว่ากาแฟเนี่ยต้นน้ำเนี่ยคือถ้าผลิตมาเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยอยู่ที่ส่วนเนี้ยเป็นจุดสำคัญเลยแล้วมาผ่านอุปกรณ์และเครื่องมือแล้วก็ได้รับการออกแบบจากพี่แดงเนี่ยยิ่งทำให้ดึงรสชาตินะคะการสกัดเอาสารอร่อยๆออกมารสกลิ่นครบเลยนะคะรสชาติดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะก็อยากให้พี่แดงค่ะฝากถึงคนดื่มกาแฟนักดื่มกาแฟกันสักนิดหนึ่งค่ะ
ครับครับ ครับผมกาแฟมีส่วน ลองมาดื่มกาแฟไทยอยู่นะครับ
ค่ะ
หาลองดูว่าแบบแล้วแต่ผู้คนชอบเนาะบางคนก็อาจจะชอบเม็ดนอกแต่ลองดูกาแฟไทยดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กาแฟลุงตั้งใจทำมากเลยครับ <laughs>
ลุงตั้งใจทำมากเลย ในฐานะที่พี่แดงเนี่ยเขาเรียกว่ามีองค์ความรู้เชี่ยวชาญในศาสตร์เรื่องการเป่าแก้ว แล้วก็มีโอกาสได้เข้ามาสนับสนุนออกแบบเครื่องมือต่างๆให้กับกาแฟเยอะแยะเลย
ครับครับ
รู้สึกยังไงแล้วก็มีความสุขหรือว่าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับวงการกาแฟไทยตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ดีใจฮะ2 ปีที่ผ่านมานี้ในเมืองไทยเราตอนนี้หัวเมืองใหญ่ๆ สั่งชุดพวกนี้ไปเยอะมากเลยครับ
ค่ะ โอ้เห็นไหมคะ
ฮะฮะ
ในเขาเรียกว่า value chain เนาะห่วงโซ่ของธุรกิจกาแฟเนี่ยเติบโตกันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในระบบของการสร้างสรรค์กาแฟไทยเนี่ยมากมายเลยนะคะดังนั้นพวกเรานะคะก็เป็นส่วนหนึ่งสนับสนุนทั้งอุปกรณ์ของไทยนะคะแล้วก็ดื่มกาแฟไทยกันรับรองทั้งประเทศเราจะเติบโตแล้วก็ไปสู่ระดับโลกได้แน่นอนขอบคุณพี่แดงมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับ เช่นกันครับเช่นกันครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ โอ๊ย
มาชิมกาแฟเรา <laughs>
อร่อยมาก